สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น คิว เอ คิว เอ มาอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะอัปเดตสมาชิกกันก่อนนะครับ สมาชิกของเราในกลุ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก หน่วยครับ ขาดอีก สี่สิบสี่ หน่วยครับ จะได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฮะ ไปพยุงกันไปฮะ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเข้านะ <laughs> รายการช่องคนน้อยก็อย่างนี้แหละ Line Official เราจะ สองร้อย คนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆติดตามกันไปนะฮะ มีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามดูเอา ที่ช่วงนี้จะมีพวงกุญแจไนท์ไซส์เข้ามานะ ผมก็จะโพสต์ลงในนั้นนะฮะพวงกุญแจไนท์ไซส์ก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมชนิดหนึ่งนั่นเองก็คือเป็นพวงกุญแจพวงกุญแจที่มัน cool ๆหน่อย คนเคยใช้ก็คงรู้ว่าเออสรรพคุณของมันดีขนาดไหน แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ที่ร้านเราเริ่มมีสินค้าตัวนี้เข้ามาจำหน่ายมากขึ้นหลายหลายรุ่นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีของเข้ามาอะไรผมก็จะอัปเดตใน Line Official นะ ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปดูในนั้นได้อ่ะ มากับคำถามเพื่อนๆนะครับ ไรท์สาระกับครูแว่น คิว เอ เพื่อนเขาถามมาว่า คำเรียบเรียงระดับเกรดเหล็กระดับล่างจนถึงระดับสูงเกรดพรีเมียมได้ไหมครับ พร้อมสรรพคุณด้วยอ่า โอเค พอเรียงเรียงรังสรรค์ดูซ้ายดูขวามีของเข้ามายังไงอ่ะโอเค ผมพอจะเรียงได้นะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียงกันยังไงดีนะครับ อย่างจำที่จำที่บอกได้ไหมว่ามีดมันมีองค์ประกอบอยู่สี่อย่างหลักๆเลยนะฮะ ไม่รู้ละมันจะใช้เหล็กใช้สแตนเลสหล่ออะไรออกมาไม่รู้ละเขาจะเอาลักษณะของคุณสมบัติของใบเขาไม่ได้สนด้วยนะว่าใบมีดจะเป็นใบอะไรเขาเอาแค่วัสดุทำใบนะครับ หนึ่งเรื่องการรักษาคมอืมมันจะมีสี่องค์ประกอบของของมีดนะหนึ่งเรื่องการรักษาคมทำไมต้องใช้การรักษาคมก็เพราะว่าเราใช้คมมีดในการทำงานครับถ้าคมมีดมันคมแข็งแกร่ง มันก็จะสามารถใช้งานได้นานครับกว่ามันจะทื่อนึกภาพมาคุณอยู่เขียงหมูอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาไปรับอีกแล้ว เหี้ยรับอีกแล้วกะอีกเล่มนึง อือหือกูฟันตั้งแต่ตีห้ายันเที่ยงหั่นหมูไปฆ่าหมูไปสามสิบตัวเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยอ่านึกภาพออกไหมฮะ นั่นคือการรักษาคมครับและการรักษาคมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแปรผันตามคุณภาพของวัสดุทำมีด ยิ่งวัสดุทำมีดคุณภาพสูงเท่าไหร่เกรดพรีเมียม high-end super end เหี้ยอะไรก็ มันก็จะมีการรักษาคมที่ดีโดยหลักการแล้วโอเคไหม ไอ้นักวิทยาศาสตร์แม่งก็นั่งคิดมาเพื่อแก้ปัญหาตัวเนี้ยแล้วก็พัฒนาวัสดุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวที่สองที่เขาดูกันคือ พอมันใช้คมปุ๊บมันก็ต้องลับคม เฮ้ยรักษาคมดีลับคมง่ายไหม มันมีมีดบางประเภทด้วยนะที่รักษาคมดีแต่ลับยากก็มีมีดบางประเภทรักษาคมไม่ค่อยดีเดี๋ยวก็ทื่อแต่ทื่อปั๊บปาดฟาบคมเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บทื่อปั๊บปาดฟาบ นี่ คุณจะเจอได้ในตระกูล เอ ยู เอส แปด มีด cold steel อะแม่งโคตรดีเลย ปาดแป๊บไอ้นี่ดีไหมนี่ก็ดีอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ อืมแบบแป๊บแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ทื่อเร็วแต่มันก็ลับเร็ว นี่คุณสมบัติในการลับมีดขึ้นมาข้อที่สามคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องการทนการกัดกร่อนก็แน่นอนถ้ามันเป็นสแตนเลสก็จะทนการกัดกร่อนอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนข้อที่สี่นะครับเรื่องของ toughness ความเหนียว มันความเป็นสปริงของมีดอ่ะมันเด้งแล้วมันดีดกลับได้ไหมเวลาใช้งานเวลางัดนึกภาพไหมเวลาหั่นไม้อ่ะงัดขึ้นมาเนี่ยการบิดตัวของมันอ่ะมันสามารถบิดแล้วกลับมาที่เดิมได้ไหมหรือบิดบิดแล้วแม่งเบี้ยวเลยแตกเลยอะไรเงี้ย นั่นคือเรื่อง ความเหนียวนะครับความเหนียวของมัน อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยองค์ประกอบหลักจริงๆงั้นผมตัดออกผมเอาแค่สองอันนะครับ เรื่องความคมทน การรักษาคมและเรื่องของการลับคม ถ้ามีดที่ดีในมุมมองใน vision ของผมสองตัวนี้สำคัญนะครับ ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับที่เขาเป็นพวก รีวิวมีดอ่ะเขาก็จะให้ตัวเลขเอาไว้ผมอิงตัวเลขตัวนั้นละกันนะครับเพราะถือว่าเขาเอามาเขียนบทความแล้วก็น่าเชื่อถือก็เอามาใช้ประกอบการเล่าเรื่องของผม reference มันคือเว็บ Knife User นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลในนั้นได้แต่ผมสรุปรวมห่อมาให้ละอ่ะ ผมสรุปมาได้ว่า ช่วงนี้บิตคอยลง <laughs> ลงมาพักหนึ่งแล้ว นะฮะ เอามันนะเทรดเอามัน ลงทุกตัวนะวันนี้วันนี้ก็ลงลงกลางคืนนะ ลงมาทั้งอาทิตย์เลยอ่ะมาต่อนะฮะ เราจะเรียงโลหะ เริ่มกันที่ ตัวแรกเลยนะครับผมเอาผมคิดค่าของผมแบบนี้คือ ค่าเต็มสิบของ Edge Retention นะครับเขาให้ไว้เท่าไหร่ผมหยิบมาเท่านั้นส่วนสิบแล้วก็เรื่องของ Sharpness นะครับความสามารถในการรับคืน เต็มสิบได้เท่าไหร่เอามารวมกันนะครับ ได้ตัวไหนได้น้อยที่สุดก็จะอยู่ล่างสุดตัวไหนได้เยอะที่สุดก็จะอยู่บนสุดเอาเท่าที่ของผมมีประกอบนะฮะ อ่ะเอาตัวแรกก่อน ฟังแล้วจะน่าตกใจถ้าเอาดัชนีมาเปรียบเทียบกันนะครับมันมีดัชนีสองตัวที่ให้น้ำหนักผมให้น้ำหนักสองตัวนี้พอๆกันด้วยก็เลยหยิบมากองรวมกันตัวแรกนะครับ ต่ำที่สุด ในทัศนะของเขานะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ใช้งานได้อะไม่มีปัญหา นะฮะมันไม่ได้แบบต่างกันแบบฟ้ากับเหวขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการทดลองจากประสบการณ์นะครับก็เลยสรุปมาเป็นตัวเลขตัวที่ต่ำที่สุดนะครับตัวแรก Edge Retention สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ความสามารถในการลับคมเนี่ยเป็นปัญหาของไอ้วัสดุตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ กันโซ่ ดี ทู ครับ ที่เราคุยคือเฉพาะเหล็กเฉพาะหัวนะฮะ ดี ทู ได้คะแนนรวม เจ็ดจุดห้า ทับ ยี่สิบ โอ้ทำไมอะครู ดี ทู มันไม่ดีเหรอ ดี มันดีเรื่อง Edge Retention นี่แหละ ได้ถึง สามจุดห้า เลยนะ แม่งอยู่ระดับกลางๆเลยนะ ระดับแบบสมมุติเต็มสิบนะครับ กลางๆก็ประมาณ ห้า ต่ำห้า เนี่ย อยู่กลางๆประมาณ สามจุดห้า เลยนะครับ รับทีมันก็อยู่นาน แต่เวลามันทื่อปุ๊บ คุณก็ต้องมานั่งปั้นคมมันใหม่อ่ะ คือค่อยๆรับมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆพะงบพะงมหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ ความสามารถในการรับของมันคือสี่ฮะ คือทื่อปั๊บเขาใช้เวลานานหน่อย อาจจะเปลืองเครื่องมือนิดนึงนะครับ แต่มันก็จะกลับมาแกร่งเหมือนเดิม ตัวแรกเลยต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดนะครับ ที่ผมหยิบรวมแบบแบบแบบคิดแบบรวมดัชนีนะฮะ ตัวที่สองครับ ตัวต่อมาคือ สี่สองศูนย์ เอช ซี ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ว่า สี่สองศูนย์ เอช ซี นั้นมันจะทำที่ประเทศไหน ทำอเมริกา ทำแอฟริกาใต้ ทำศรีลังกา ช่างแม่ง สี่สองศูนย์ เอช ซี เบอร์เนี้ยเขาเทียบสเปคกันได้ทั้งโลกนะฮะ Edge Retention สอง แต่การรับคมเจ็ดรวมกันเป็นเก้า รวมกันเราอยู่ รวมกันจะเยอะกว่าอันนี้ แต่ถ้าเดี่ยวๆกัน ไอ้นี่ซับตายนะครับ ไอ้นี่จะทื่อช้ากว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ถือว่าแทบจะทื่อแทบจะแถวล่างเลยอ่ะ แทบจะบ๊วย <laughs> สองเต็มสิบนะครับ แต่มันมันทื่อเร็วก็รับง่าย ตบตบตบเรียบร้อยใช้งานได้อีกนะ ถ้าคนแบบเซียนเซียนโปรโปรนะ ที่เขาโปรโปรที่เขาเล่นเล่นกันก็ อย่างว่ามีหนัง มีมีหนังอยู่แผ่นหนึ่งอ่ะ ตัดตัดใช้สะบัดหนัง ใช้ต่อไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยใช้แบบนิ่มๆลื่นๆเลยอ่าใช้แบบสไตล์คลาสสิกอืมมีแผ่นหนังติดตัวไปด้วยไอ้เหี้ยเออาเออารับมีดเออารับมีด <laughs> นี่มันต้องอยู่คู่กับที่ลับมีดนะครับ ตัวที่สามนะครับ คะแนนใกล้กับตัวนี้เลยนะครับ คะแนนรวมเท่ากับตัวนี้เลย ตัวนั้นก็คือ อ่าเจอแล้ว แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี แมงมุมมาแล้วฮะ แมงมุมมาแล้วฮะ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี คะแนนรวม เก้า เท่ากับ สี่สองศูนย์ เอช ซี เลยนะครับ Edge Retention ระดับ หนึ่ง เต็ม สิบ ฮะ หนึ่ง ตัวแรกเลยฮะ แต่เป็นมีดที่ขายดีทั้งโลกเลยนะเว้ยเขาใช้กันเลยนะเนี่ย เออ ต่อ ต่อ เฮ้ย แต่ชนีแล้วมันมันต่ำเตี้ยเลยดิ มันใช้ได้ ทำไมอ่ะ หนึ่งเต็มสิบแล้วไงอ่ะเขาใช้กันทั้งโลกอ่ะ ทำไมอ่ะ แต่ความสามารถในการรับคืนแปดเฮ้ยความสามารถในการรับคืนมันดีกว่านี้ว่ะ เออแต่ถ้าชั่งน้ำหนักมันเท่ากันนะมัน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 เก่งคนละด้านนะไอ้ตัวนี้อาจจะระดับหนึ่งเต็มสิบแต่ไม่เป็นไรอ่ะ เขาสรุปมาแล้วก็ใช้กันไม่มีปัญหาใช้ถือถือก็รับไม่ไม่แพงด้วยราคาไม่แพงมีดกลุ่มพวกเนี้ย ถ้าตัวเลขรวมๆต่ำราคามันจะไม่แพงพอราคาไม่แพงพบซื้อเล่นได้คุณอยากสะสมมีดคุณอยากเล่นมีด สบายปั๊มมาทีเป็นร้อยเป็นหมื่นเล่มขายทั้งโลกถูกจะตีหา ประกับ จี สิบ ทำให้เรารู้จักมีดพับมีมีดพับสักอันใช้ใช้ของดีๆหน่อยในราคาที่ไม่แพงมากครับ Spyderco ก็ทำได้ มันไม่ใช่ไม่ดีนะผมบอกแล้วนะเออ ตัวถัดมาครับ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น อ๋อไม่ เอส สามสิบ วี นี่ผมเจอ เอส สามสิบห้า แล้วตัด เอส สามสิบ วี ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะไม่มี เอส สามสิบ วี แถวนี้ <laughs> ตัวต่อมาครับ วี จี สิบ วี จี สิบ เราจะเจอได้ที่ไหนล่ะ วี จี สิบ อันนี้ผม เรียงเรียงคร่าวๆตามของที่ผมพอมีนะครับให้มันตรงรุ่น อ่านี่ วี จี สิบ เรามากับแมงมุมอีกแล้วนะครับ วี จี สิบ เราก็จะตรงกับตัวนี้ Spyderco Delica นะครับ นี่ แต่เป็นใบวอนคลิปนะฮะตัวนี้ วี จี สิบ นะครับทำที่ญี่ปุ่น วี จี สิบ นั้นการรักษาคมระดับห้าเฮ้ยกลางๆนี่เรื่องแม่งดีแล้วนะเออห้านี่แม่งแม่งดีแล้วนะ การรับคมล่ะ ระดับหกเออก็ต้องทุ่มเทฝีมือหน่อยใช่ไหม อันนี้อาจจะไม่ต้องทุ่มเทมากเธอเธอมีใจให้เราแล้วเราไม่ต้องเราไม่ต้องรับเยอะ เธอมีใจให้เราอยู่แล้ว คนเขาชอบอ่ะมึงยืนเฉยๆเขาก็ชอบมึงเชื่อกู อันเนี้ยมึงต้องพยายามนิดนึงเขาอาจจะไม่ชอบมึงนะต้องพยายามหน่อยเพราะว่าการรับรับคมมันได้ระดับหก มึงอาจจะไม่ตรงใจเขาเป๊ะมึงอาจจะต้องพยายามเขย่งหน่อยนะครับ แต่นี่ไม่ต้อง ใช้ได้เลยนะฮะถือรับง่ายโอเคไหมคือเนื่องด้วยตัวของวัสดุพอมันเริ่มพอวัสดุเนี่ยมันเริ่มสูงกว่าสี่สองศูนย์สังเกตนะการรับคมจะเป็นเรื่องที่ยากครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแข็งนะดิ มันจูนสูตรมาให้แข็งมึง ใช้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 ไปอ่ะไอ้นี่มันนิ่มกว่ามันก็ทื่อเร็วอันนี้มันแข็งหน่อยมันก็รับนานเลือกเอาเลือกเอาเลยถ้าจะเน้นเรื่อง performance นะเลือกเอา จะรับบ่อยหรือรับไม่บ่อยถ้ารับไม่บ่อยรับนานมีเวลาไหมล่ะ อืมว่าไปนะฮะ นี่ผมมีบริการรับมีดด้วยนะเล่มละหนึ่งร้อยบาทเอ้ยเล่มละห้าสิบบาทแปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี ถึงประมาณ เอ ยู เอส แปด แต่ถ้า วี จี สิบ ก็เล่มละร้อยนะฮะ จะใบอยากใบเรียบส่งมาได้หมดนะครับติดต่อเข้ามาได้ใน Line Official ก็ได้นะฮะส่งมาทีหลายเล่มค่ารับไม่ปาหรอกลูกค้าก็ลำบากค่าส่งมาหน่อยแล้วกันส่งไปส่งกลับก็ ค่าส่งปลาลูกค้าออกค่าส่งกลับก็โอนตังค์ให้ผมหน่อยห้าสิบบาทสมมุติว่าจะส่งมีดเล่มนี้มารับตึก ค่ารับมีดห้าสิบบาทค่าส่งมีดมาให้ผมแล้วแต่ลูกค้าค่าส่งกลับห้าสิบบาทก็ลูกค้าก็จะจ่ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะต่อหนึ่งเล่มนะครับถ้าให้ดีส่งมาหลายๆเล่มนะครับ มีดคงมีดครัวอะไรก็รับให้ได้นะไม่มีปัญหารับแค่พอใช้ได้นะรับพอใช้ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากให้มันคมกว่ามาใช้งานได้เหมือนเดิมอ่ะ นั่นแหละแต่โอ้โหมันแบบเงาเรียบวิบงานสำคัญได้ไหมครับ ผมทำแค่งานทั่วๆไปเอาแค่ใช้งานผมเน้นฟังก์ชันผมไม่เน้นการสะสม นะครับผมเน้นฟังก์ชันแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องมีดพี่เดี๋ยวมันมีรอยตรงนี้ไม่ต้องส่งมานะฮะผมเน้นคนใช้งานมันมีใช้งานจะอีเน่าที่ไหนมาก็ได้หรือตรงนี้เยินมาเลยมาเดี๋ยวก็ค่อยมาเก็บงานให้ วีคที่สิบคะแนนรวมมาเลยไปอยู่ที่สิบเอ็ดครับอืมคะแนนรวมชนะฮะผมไล่มาเรื่อยๆนะ แล้วอะไรล่ะที่มันชนะ วี จี สิบ ขึ้นมาอีกแน่นอนครับแต่ก่อนน่ะ วี จี สิบ มันไม่เบื่อไม่เมากับ เอส สามสิบ วี กับ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม แม่งตีกันอยู่แถวนั้น แต่ก่อน เอส สามสิบ วี ก็จะเป็นพวกโยจิมโบ พาราพาราสองสมัยก่อนจะเป็น เอส สามสิบ วี อะไรพวกเนี้ย มันก็จะพอๆกับ วี จี สิบ คือตัวนั้นคะแนนรวมมันผมพูดถึง เอส สามสิบ วี นะครับสมมุตินะครับสมมุติว่า ไหนๆก็หาข้อมูลมาแล้วแล้วก็หยิบมาแต่ว่าเหล็กในมือไม่มี ผมมีพาราสามแต่ตัวนี้เป็น เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นะครับผมพูดถึง เอส สามสิบ วี นะอันนี้เป็นตัวแทนมันก็แล้วกัน Edge Retention มันระดับห้าครับพอๆกับ วี จี สิบ เลยแต่ว่าการที่เราจะรับคมมันอ่ะมันมันได้คะแนนแค่ห้าในขณะที่ วี จี สิบ มันได้ถึงหก วี จี สิบ มันเลยได้สิบเอ็ด เอส สามสิบ วี มันก็เลยได้แค่สิบนะครับเนื่องจากมันอาจจะแอบรับยากไปนี่จึงหนึ่ง ประมาณนั้นน่ะ และไอการที่เขาให้ห้าหกคงเป็นเรตติ้งของเขาอะนะอ่ะเนี่ยสมมุติทีนี้พอ เอส สามสิบ วี เฮ้ยมันเริ่ม เหมือนเหมือนไม่เบื่อไม่เมามันงั้นกูจะต้องฉีกออกไปแล้วว่าแล้วกูจะต้องฉีกยังไงอ่ะมึงก็คงจะต้องพัฒนาวัสดุมันขึ้นมาต่อไปใช่ไหม มันก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา Nikosil Recon วันนะครับ เอ่อรุ่นนี้เป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น พอเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น เนี่ย คะแนนมันก็เลยกระโดดขึ้นมาครับการรักษาคมมันจะเป็นระดับที่ดีกว่า วี จี สิบ แล้วครับ มันพัฒนาสูตรขึ้นมามันหนีขึ้นมามันต้องสู้ไม่สู้ไม่ได้ ไม่สู้ก็ชนะ วี จี สิบ ไปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องทำ เอส สามสิบห้า วี เอ็น ออกมามันเลยทำให้การรักษาคมอยู่ที่หกสูงกว่า วี จี สิบ ละ และความสามารถในการรับ ก็พอๆกันระดับหกนะฮะไม่ได้รับง่ายมากระดับหกพอๆกันแต่ตัวนี้มีคุณสมบัติของมีดที่รักษาคมได้มากกว่าเห็นไหม เอฟ สามสิบห้า ก็พัฒนาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับตัวที่พอๆกันกับไอตัว เอส สามสิบห้า วี เอ็น เนี่ยอย่างที่บอกอะ พอมันมันไปแข็งด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็จะต้องห่วยลงนั่นเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นั่นคือ เค สามเก้าศูนย์ ครับ เค สามเก้าศูนย์ ขายไปยังวะ ดูก่อน อ่า อ่ะ ยังอยู่ โอ้เล่มสุดท้ายแล้วเว้ย <laughs> แพร่มไปบ่นไปนะฮะ อ่ะ เค สามเก้าศูนย์ ตอนนี้ถ้าหาได้ก็จะเป็น Endela ครับตัวเนี้ย เค สามเก้าศูนย์ ตัวนี้ เค สามเก้าศูนย์ คือ คะแนนรวมสิบสองนะคะแนนรวมพอๆกับไอตัวนี้เลย อย่างที่บอกอะมันเกิดจากค่าสองตัวรวมกันนะครับ ค่า Edge Retention ตัวนี้ขึ้นไปถึงแปดเลยนะ เค สามเก้าศูนย์ มันเป็นเหล็กนะฮะมันเป็น premium steel เลยเป็น super steel เลยมันเป็นเหล็กนะครับ พอมันแข็งมากๆรักษาคมดีระดับแปดเลยเนี่ยแม่งกว่าจะทื่อนานเลย การรับ ได้ระดับสี่ฮะ รับพอๆกับ ดี ทู เลยฮะ <laughs> รับยากพอๆกับ ดี ทู เลยครับแต่มันแข็งไงอย่างที่บอกอ่ะเออ เนี่ย มันพัฒนาขึ้นมานี่แหละอารมณ์เหมือนมีดกึงอ่ะ มันแข็งนะครับมันก็เลยรับยากนิดนึงแต่ถ้าถามผมเรื่องการใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสะสมไม่ได้เน้นอยากจะอวดอยากจะคุยอยากจะรวมอะไรแปลกๆอยากสะสมของหายาก พอแล้วมั้ง อืมผมว่าพอแล้วแหละถ้าคุณเน้นใช้งานนะแต่ผมไม่เนี่ยไม่เน้นให้คุณไปสะสมอะไรพวกนี้นะมันอาจจะไม่ค่อยมี value สักเท่าไหร่ถ้าสะสมอาจจะต้องเป็นพวกแบบนี้ครับแต่แล้วแต่นะชอบใครชอบท่านไม่เหมือนกันอ่ะและไอ้พวกเนี้ยมันจะแพงได้อีกนานไหมครู ถ้าเรามามองในมุมของการตลาดนะ มันไม่แพงสิแปลกแล้วบริษัทแม่งไม่ยอมทำให้มันถูกด้วยคุณเชื่อไหม นะคุณเชื่อไหมมันทำให้ถูกได้ด้วยนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว แต่ต้องมานั่งคิดอีกทีนะมึงพิจารณาดูดีๆนะว่ามันจะทำให้มันถูกได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกว่า สินค้าไอ้พวกเนี้ยนะไอ้พวกที่มันเป็นพรีเมียมหรือของที่มันแบบหายากๆราคามันจะสูงๆหน่อย เขาไม่ทำให้มันถูกหรอกครับมันไม่ใช่สินค้า mass มันเป็น niche market รู้จักรู้จัก mass ไหมฮะ mass คือ ผลิตออกมาเยอะๆอ่ะอย่างเงี้ย mass อย่างเงี้ย mass แน่ เอารุ่นธรรมดานะไม่ใช่รุ่นนี้นะแม่งปั๊มขึ้นมาเป็นยาบ้าเลยอะ ปั๊มขายปั๊มขายเลยอะเอาเอากี่เล่มอะยิ่งทำเยอะยิ่งถูกอะมันขายถูกด้วยมันขาย volume ถูกไหมขายปริมาณเยอะๆรถยนต์คันเล็กๆเอาเลยคันแม่งสามสี่แสนรถจีนมาตีสามแสนรถอินเดียมาเลยสองแสนมาเลย รถญี่ปุ่นก็ดำดำจากห้าแสนสามแสนสี่แสนบางใช่มาตัวถังบางใช่ขับไปไหนอย่าขับไปแถวๆโรงเรียนไอ้นี่นะโรงเรียนเด็กอนุบาลนะเออโรงเรียนเด็กประถมเนี่ยมันเตะเตะบอลอัดเข้ามารถแม่งบุก <laughs> บางใช่ไหมก็ลดต้นทุนทำให้มันถูกแต่เขาขายเยอะเขาขายหลาย unit เลยนะครับในขณะที่คุณลองดูนะแคมรี่อ่ะ มันเคยทำลงมาถูกไหมอ่ะมันไม่ถูกนะเว้ยมันทำถูกไม่ได้ มันจะทำให้ถูกไม่ได้มันต้องทำให้แพงเพราะเขาไม่ได้ขายคนที่เฮ้ยอยากซื้อไปใช้เขาต้องการขายพวกระดับนักบริหาร นักบริหารไม่ได้อยากไม่ไม่ได้อยากซื้อรถในราคาถูกๆนะอยากซื้อแพงๆมาอวดกันเฮ้ยรถมึงซื้อมาเท่าไหร่วะอ๋อของกูสามล้านเจ็ดเองเฮ้ยของกูสี่ล้านหนึ่งมันคุยกันตรงนี้ มันเอาตรงนี้ รถรถสามล้านแปดลดต้นทุนให้แล้วครับนายเราสามารถตั้งขายได้ที่สองล้านเขาไม่เอาเขาอยากจ่ายสามล้านแปด เข้าใจป่ะ เออเนี่ยให้ตายก็ไม่ทำให้ถูกหรอกแล้วทำน้อยด้วยนะเหนื่อยไม่เยอะได้กำไรด้วย ไอ้ volume อ่ะมึงผลิตวันนึงมึง ปั๊มไปปั๊มไปทั้งวันแขน หลุดมันอะ ขายได้นิดเดียวไอ้นี่แม่งทำปุ๊บดูดบุหรี่ตัวบ่ายๆก็มาอีกเล่มนึงขายเดือนเล่มสองเล่มมา นึกภาพออกไหมฮะอ่า เนี่ยแหละครับสินค้าพวกนี้มันก็เป็น แบ่งแยกกลุ่ม sector แยกว่าอันนี้จะไปขายคนกลุ่มไหนอันนี้จะไปขายคนกลุ่มไหนเขาก็ต้องผลิตสินค้าให้เหมาะกับลูกค้าในกลุ่มก็ต้องเลี้ยงฐานให้มันดีใช่ไหมครับตัวนี้ก็เฮ้ยให้มันมีน้อยหน่อยลึกลับจังวะด้ามสีแปลกๆว่าทำน้อยจังวะเฮ้ยกูเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะ ฮัลโหลคนมี Spyderco ทั้งโลกยกยกมือขึ้นมาใครมีมีดอยู่ข้างๆตัวยกมือขึ้นมาผมจะนับหนึ่งถึงสามมึงว่ามีกี่เล่มไหมเนี่ย มีไม่กี่เล่มหรอกนะครับเอนเดล่าเหมือนกันน่ะหยิบขึ้นมาเลยเอนเดล่าส่วนใหญ่ วี จี สิบ นี่ เค สามเก้าศูนย์ กูมีน่ากินรอบวงเห็นไหมเฮ้ยมึงมีมีดอะไรวะมันมีอะไรที่กูไม่มีไหมนี่ไง อ๋อปวดใจ นี่แหละเด็กวัยรุ่นมาเล่นกันแค่นี้แหละ <laughs> นี่แหละครับ ก็อย่างที่บอกว่าไอ้เหล็กแปลกๆเหล็กพรีเมียมเขาก็ออกแบบมาให้มันพรีเมียมนะครับให้คุณเอาไปสะสมให้คุณไปเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับโลหะว่ามันมีเบอร์นี้เบอร์นี้นะบริษัทมันก็หา story ทำสินค้ามาป้อนตลาดให้เราดูเราก็ซื้อมันเป็นความสุขนะเฮ้ยเราชอบแบบนี้เราชอบโมเดลนี้เราชอบสีนี้เราก็ซื้อไปนะฮะบางคนก็สนใจเรื่องของ performance ถ้าผมสรุป performance ให้ผมว่าเนี่ยดีที่สุดผมชอบมันแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแล้วหลายๆคนถ้าได้จับได้ศึกษาได้ลองใช้ก็น่าจะชอบมันเหมือนผมสวัสดีครับ